อันดับหนึ่งสำหรับจุดหมายนี้ บาหลีไม่ใช่มีแต่วัดและทะเลเท่านั้น เที่ยวบาหลีมิติใหม่สไตล์ไฮโซ ราคาพิเศษ ชม ดินแดนแห่งเทพเจ้า เทพเจ้าการุดา เทพเจ้าวิษณุที่เกเวการะบำบาหลีพร้อมเรื่องราวรามายณะฉบับบาหลี เกจักดานซ์ นมัสการวัดเบซากีที่ใหญ่ที่สุดบนภูเขาเทพเจ้า ขอพรพระพิฆเนศที่ถ้ำช้างอันศักดิ์สิทธิ์ ชมถ้ำค้างคาวริมมหาสมุทรอินเดีย ร่องเรือท้องกระจกชมปะการังใต้น้ำ ให้อาหารปลากลางทะเล เที่ยวเกาะเต่า ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเลสีสดใส พร้อมตามรอยอารยธรรมบาหลีดั้งเดิม ลิ้มรสอาหารทะเลริมหาดจิมบาลัน ช้อปปิ้งกับสินค้าราคาถูก สิบห้า สายแรกลดทันที สองพัน บาท โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel นำท่านสัมผัสภูเขาไฟมหัศจรรย์โบรโม บนเทือกเขาแห่งสวงสวรรค์พีนาจากัน ชมปากปล่องภูเขาไฟที่ยังไม่หลับรอวันปะทุ ขี่ม้าบนเทือกเขา สัมผัสบรรยากาศสวิสแห่งเอเชีย ท่ามกลางดอกไม้พันไม้เมืองหนาวที่งดงาม พักบนรีสอร์ทหรู เที่ยวสุราบายา ท่าเมืองส่งออกอันดับหนึ่ง ชมเรือดำน้ำรัสเซีย ท่าเรือดัช และพบกับมังกรยักษ์กินคนยุคดึกดำบรรพ์โคโมโด ที่มีเพียงแห่งเดียวในโลกที่สุราบายาช้อปปิ้งกับสินค้าส่งออกราคาถูก จองด่วนตอนนี้ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านสู่เมืองมรดกโลกหลวงพระบาง นมัสการวัดเชียงทอง วัดวิชุนราช วัดพระบาท เที่ยวพระราชวังเจ้ามหาชีวิต ชมทัศนียภาพบนเทือกเขาภูสี และนมัสการพระธาตุภูสี ช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมืองที่ตลาดดารา เที่ยวน้ำตกตาดกวงสี ร่องเรือชมแม่น้ำโขง ถ้ำติ่ง บ้านช่างไห พิเศษ แถมเที่ยวเมืองในหมอกวังเวียง และเวียงจันทร์ ขึ้นประตูชัยหรือรันเวย์แนวตั้ง นมัสการพระธาตุหลวง หอพระแก้ว วัดศรีสะเกษ สี่วันสามคืนในราคาพิเศษสุด โทรด่วนตอนนี้ เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
เยือนเมียนมาดินแดนแห่งทองคำเหลืองอร่ามและดินแดนแห่งพระพุทธศาสนานำท่านนมัสการวัดสิบสองวัดเที่ยวกรุงย่างกุ้งหงสาวดีเมืองสี่เหลี่ยมนมัสการพระธาตุอินแขวนและช้อปปิ้งสินค้าพื้นเมืองในราคาถูกที่ตลาดสกอตโชตการตากินดีอยู่ดีและมีกุศลผลบุญเพื่อความเป็นมงคลแห่งชีวิต จองด่วนวันนี้ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 หก และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel เปิดฟ้าสู่ความยิ่งใหญ่ตระการตา ฉลองครบ ห้าสิบ ปีทองแห่งเอกราชมาเลเซีย นำท่านสัมผัสเมืองในหมอกเกนติ้งไฮแลนด์ ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าที่เร็วที่สุดสูงที่สุดใน Southeast Asia ถ้ำมหัศจรรย์บาตู เที่ยวเมืองแห่งราชบุตร ปุตาจายา ชม กรุงกัวลาลัมเปอร์ ทวินทาวเวอร์ ตึกแฝดที่สูงที่สุดอันดับ สี่ ของโลก และ เค แอล Tower หอคอยที่สูงอันดับสองของโลก ชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ที่สุดโลกใต้ทะเล ที่รวบรวมสัตว์ใต้ทะเลมากมาย ชม วังสุลต่าน ขึ้นรถไฟลอยฟ้า ช้อปปิ้งให้จุใจ สี่สิบห้า สายแรก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท กินดีอยู่ดี ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 หก ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านเที่ยวเซี่ยงไฮ้ หังโจว ซูโจว อูซิ มหานครเซี่ยงไฮ้ เป็นมหานครที่กำลังเจริญรุดหน้าที่สุดของจีน เที่ยวหาดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ตึกที่สูงที่สุดหอไข่มุก ทะเลสาบซีหูที่เมืองหังโจว ล่องเรือชมทัศนียภาพที่งดงาม เที่ยวเมืองตำนานสามก๊กอูซิ ลิ้มรสกุ้งมังกร ไก่ขอทาน หมูพันปี ชม กายกรรมเซี่ยงไฮ้ที่ตื่นเต้นเร้าใจนมัสการพระหยกขาว เที่ยวอุโมงค์เลเซอร์หรืออุโมงค์กาลเวลา นั่งรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หก แปด สี่ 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 หก เราไม่ทำให้ท่านผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท เอ็น เค Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 หก
กลับกรุงเทพแล้วแต่เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในบาหลีต่อนะคะตอนนี้นัดคุณแมนไว้ไม่รู้รอหรือยังเดี๋ยวเราไปหาคุณแมนดีกว่า
Did we squander the chance in the rush of the race? The reason we chase is lost in romance. And still we try.
อ้าวแมน
เอารอตั้งนานนะ
ยา ซาลามัตปากี
สวัสดี
ซา
สวัสดีตอนเช้า
อ่า
อ่า
วันนี้ จะกลับกรุงเทพแล้ว
วันนี้จะกลับกรุงเทพแล้ว
ตอนนี้ก็สวัสดีตอนเช้า Selamat pagi
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนบ้างเยอะแยะ
เยอะแยะไปมาหมดเลยไปธนาลอด
อืม
ไปกินตามานี
อ่า อ่าฮะ
อ่าไป อุลุวาตู
อ๋อเหรอ
อ่าไปวันนี้ไปเยอะมาก
เยอะเมื่อกี้นี่โหโรงแรมสวยมากนะเป็นแบบบาหลีเลย
ครับ ครับ บาหลีสไตล์เลย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะแมนเห็นไหมเขามีต้นอะไรนะเขาเรียกลีลาวดีบ้านเราก็เรียกว่า
อืม ใช่
กาบูจา
กาบูยา
มีหลายสีเลยนะมีสีแดงสีเหลืองทั้งหมดเลย
มีห้าร้อยกว่าสี
เยอะ
โอ้เยอะมาก
ใช่แล้วมีวันนี้เขาจะมีห้างใหญ่มากเลยเขาเรียกว่าเซ็นทรัล
อ่า เซ็นทรัลห้างเปิดใหม่
มีโรตีบอย
อ๋อโรตีบอยอยู่แล้ว
กินหรือยัง แล้วมี BreadTalk เราจะเรียกเป็นแบรดพิตเลยเลย
แบดฟิต
BreadTalk
อ่า
นะแล้วเราไปกินสตาร์บัค
อ่า
นะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเดินไปช้อปปิ้งนี่เมื่อกี้เราช้อปปิ้งอะไรรู้ป่ะ Quiksilver
โอ้ได้ของถูกใจ
Roxy
อ๋อ
นะเสื้อที่แมนใส่เนี่ยนะ
อืม
Quiksilver นะ
ฟีเวอร์นะเนี่ย
ทำมาจากฮาวายไม่ใช่ถูกๆนะ
<laughs> ครับ
เออ
หาได้ที่นี่ครับบาหลี
ใช่เสื้อที่เราใส่นี่
รอรอท่านผู้ชมมาซื้ออยู่
บาหลี
บาหลี
นะโอ้วันนี้แดดดีมากเลย
ฮะ
นะ
ช่วงนี้เอ่อเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงเราโชคดีที่สุดแล้ว
ฝนทิ้งช่วง ใช่เพราะฉะนั้นจะเที่ยวบาหลีตอนนี้ปลอดภัย
อืม ปลอดภัย
ของถูกค่าเงิน
ข้ามเงิน
หนึ่งบาทได้สองร้อยสี่สิบรูเปีย
อ่า
ใช่ไหมเราต้องเอาดอลลาร์แบงค์ใหญ่ๆแล้วมาแลกเพราะเงินไทยตอนนี้เราแข็งสามสิบหกบาทกว่าเอง
อ่า ใช่
นะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมที่อยากมาเที่ยวกับเราแบบนี้นะคะมาได้เลยนะคะโทรกริ้งมาที่ เอ็น เค Express
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ สี่ สี่ถึงหก นะคะหรือ ยี่สิบสี่ชั่วโมง อะไรนะ
แล้วมี call center
มีหนึ่ง สี่ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด ติดต่อไฟขาย
<laughs> คอยรับเรื่องราวทุกเรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยว
ต้องอยากมาบาหลีแบบแพ็กเกจ แบบฮันนีมูน
อืมเรามีหลายรูปแบบ
ใช่แบบฮันนีมูนนี่ก็จะมีวิลล่าหรูหรามี candlelight มีดินเนอร์
อ่า
ดูพระอาทิตย์รับขอบฟ้าโอ้โหแล้วดูทะ private ไม่ใครยุ่ง
ถ้าจะประทับใจไม่รู้ลืม
ใช่ หรือจะมาแบบทัวร์
นะ อ่าสนุกสนาน
สนุกสนาน
ครับ
อ่าแต่ไกด์นี่ก็ต้องวิ่งไล่จับ
<laughs>
นะคะ หรือจะมาแบบแพ็กเกจก็ได้นี่มาช้อปปิ้ง
ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นอยากทราบเกี่ยวกับบาหลี
ฮะ
โทรมา
ได้เลย
นะสำหรับวันนี้
ครับ
วันนี้เนี่ยเราอยู่เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะ
ครับโอ้ย
เออเพราะเรา on air ตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
พาไปน้ำกับฟ้าที่บาหลีเออนี่เรามีช็อตเด็กเรื่องแอบดูบาหลี
อืม ไปแอบดูที่ไหนล่ะ
ต้องดู
อ๋อ
มีช็อตหลุดหลุดเด็ดเด็ดซึ่งรายการอื่นก็ไม่มี
อ๋อ
มีรายการเรารายการเดียวรู้ไหมรายการเราดังมาก ไม่ใช่เราเก่งหรอกนะ
ฮะ
เขาอยากดูว่าพิธีกรเนี่ยทำอะไรเออเออหลุดหลุดบ้าง
แนนซี่ชอบชอบทำมุกตก <laughs> เก็บมุกยัง
เออนี่จริง ๆ นะแฟนรายการเรานะเขียนไปรษณียบัตรมาเยอะมากเลย
ฮะ
นะอยากดูพิธีกรทำอะไรเออเออหลุดหลุดภาพหลุดหลุด
เออ
เออซึ่งซึ่งก็ดีนะ เพราะเราทำอะไรแบบธรรมชาติอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมดินแดนนี้เขาเรียกดินแดนไสยศาสตร์
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก่อนนอนต้องไหว้พระ
ห้ามลบหลู่
ห้ามลบหลู่นะ มีธรรมชาติที่งดงาม
ครับ
นะคะอ่าและเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา on air มาเยอะมาก เรามีแอบดูบาลีจุกจิกจุกจิกอ่านะรายการเราคนอยากดูว่าพิธีกรทำอะไรบ้างตอนนี้มีพิเศษ
อ่า ครับ
ส่งไปรษณียบัตรมา
ได้อะไร ชิงอะไรดี
บอกว่าถ้าเทปไหนที่คุณประทับใจคืออะไร เราจะมีจับเครื่องบินมาเที่ยวบาหลี
อ๋อ
อ่าเพราะนั้นส่งมาที่
อืมน่าสนใจ
ที่ไหน
เอ็น เค Express
Travel
Travel
สามเจ็ดเก้าแปดทับสองสามลาดพร้าวหนึ่งศูนย์หนึ่งกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เราพี่น้องนะคะ เพื่อท่านผู้ชมนะคะยืนตากแดดนะคะ ค่ะกลับไป <laughs> ดิฉันยืนตากแดดค่ะ
สปายังเอาไม่อยู่
อาบผิวค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินชมวิวกันไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็
<laughs> อ่าดีครับดีครับ
เราลาท่านผู้ชมก่อน
ลาเลยเหรอ
อ่ะก็ลาก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้เขาตามเราไปดูไง
อ่า อ๋อได้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะยังไม่จบนะคะแต่ลาก่อน ให้ดูกระจุกกระจิกคำถามคำตอบอยู่ท้ายรายการแล้ว
ใช่
นะเรา on air มาได้หลายอาทิตย์แล้วนะคะ
เราก็ยังออนต่อไป
ยัง on ต่อไป น้ำกับฟ้าที่บาหลี กับแอบดู
<laughs> บาหลี
บาหลี เอ๊
เอ้ย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะ เดี๋ยวตามไปเที่ยวกันเร็ว นี่นี่นี่เราแอบดูบาหลี นี่นี่เราแอบตรงนี้ นี่นี่
จะบางมิดไหมเนี่ย บาหลีอันเนี้ย
นี่ดอกสวยกัมพูชา
กัมพูชา
ดอกไม้สวยกันเรา สวยมากเลยนะ
อ่า
นี่เราแอบดูแอบดูบาหลี เราถ่ายของจริงนะ สวยมากเลย
เนาะโอ้
นี่กลับไปตัวเราดำมากเลย นี่เธอดูบ้านเราสิ บ้านเรา
บ้านเจ็ดวันแล้วเนี่ยหลังเนี้ย
เออ สวยมากฮันนีมูนสูตรมาฮันนีมูนต้องต้องนอนที่นี่
อันนี้
อ่าเขาเรียกบาหลีสไตล์
โอเค
ใช่ แมนดูสิ ต้นนี้เราไปปลูกที่บ้านก็ดีเหมือนกันนะ แมนดูสิ
อืม
กัมพูชา
กัมพูชา
แอบดูอีกแล้ว แอบดูบาหลีนี่เราชอบมากเลยนะ
เออ
บ้านเราเขาเรียกลีลาวดีนะ
ลีลาวดีใช่
ใช่ใช่
เป็นคนนิยมปลูกนะ
ปลูกปลูกอุ้ยวันนี้ทะเลสวยนะแมน
อืม อืมวันนี้แดดก็สว่างดีท้องฟ้าปลอดโปร่ง
ใช่ สวยมากเลย
เหมาะกับการเล่นเซิร์ฟนะวันเนี้ย
ใช่ที่จริงเราน่าจะเล่นกระดานโต้คลื่นนะ
อ่า ใช่ถ้าท่านท่านใดจะมาบาหลีเนี่ยต้องเตรียมชุดว่ายน้ำนะครับ
ชุดว่ายน้ำ
ครีมกันแดด
ครีมกันแดด
แว่นตา
แว่นตา
หมวก
หมวกรองเท้า
อืม
แล้วเตรียมเงิน
เตรียมเงิน
มาช้อปปิ้ง นะ
แน่นอนเลยเนี่ยขาดไม่ได้
ถ้าทานไม่ได้ก็เตรียมมาม่า น้ำพริกแต่อาหารที่นี่ทานได้นะ
อืม รสชาติเหมือนคนไทยนะ
ใช่คนมาอยู่เจ็ดวันกินอาหารหรูไม่ได้เล่ยไปเจอ
อ่า ใช
อายำหมี่อายำอร่อย
อ๋อ
กินอย่างแบบสุขกายสบายใจนะ
อ่ะบาหลีนี่มีพริกนะมีกระเทียมนะ
พริกมี มี
แต่ไม่มีน้ำปลา
เออเขาไม่กินน้ำปลากันเขากินซีอิ๊วขาว
ใช่ไหม อ๋อไม่กินน้ำปลา ใช่ถ้าใครติดน้ำปลางอมแงมต้องติดมาด้วย
ใช่ อ่ามันอ่าติดน้ำปลามาเหม็นกระเป๋าว่าเซ ต้องห่อมาให้ดี
<laughs> ต้องห่อให้ดี
นะเขาห้ามเอาพวกยาเสพติดเข้ามา
ใช่
นะแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากหมู
อืม
นะก็เอามาได้แต่นิดหน่อย
อืม
ห้ามเอาเหล้าเข้ามาเกินกว่ากี่ขวดเพราะ